สวัสดีครับเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของพวกเราด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วที่น้องชิกิต้าของฉันโดนเจิม คลิปนี้แอดเลยจะเอาความเห็นดีๆ ที่มีพูดถึงน้องกันบ้างดีกว่า และข้อความจากเบมอนทั้ง 7 ถึงแฟนๆ ของพวกเขาด้วย มาให้เพื่อนๆ ได้รับชมกันนะคะ เริ่มจากความเห็นดีๆ ที่พูดถึงชิกิต้าก่อนเลย จากคลิป Debut Member Announcement Reaction ที่คลิปก่อนอาจได้นำเสนอคอมเมนต์ในเรเซนเกาหลีบางส่วน ที่แสดงความคิดเห็นถึงน้องไปในเชิง bad bad คลิปนี้แอดเลยจะเอาความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งมาให้ชมกันบ้างเผื่อน้องชิกิที่รักของฉันจะผ่านมาเห็นคลิปนี้ของพวกเรา น้องจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ ซึ่งความเห็นทั้งหมดที่แอดนำมา เอามาจาก Account Chiquita Thailand จากแพลตฟอร์ม Twitter นะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการแปลมาก ๆ เลยนะคะ เรามาเริ่มที่ความเห็นนี้กันค่ะ ตอนที่ชิกิต้าพูดว่า ฉันอยากจะไปแสดงบนเวทีโคเชล่า ใช่เลย คุณต้องทำได้ ฉันมั่นใจมาก ๆ ว่าวันหนึ่งพวกเราทุกคนจะได้กลับมาชื่นชมช่วงเวลานี้ และจะต้องประหลาดใจกับสิ่งที่พวกเธอผ่านมาทั้งหมด มันจะเกิดขึ้นในอนาคตสักวันแน่นอน ยินดีด้วยกับการเดบิวต์ทั้ง 7 คนนะเด็กๆ พวกเธอทุกคนเหมาะสมกับการได้เดบิวต์ฉันรอวันเดบิวต์อย่างเป็นทางการไม่ไหวแล้ว สู้ๆนะทั้ง 7 คน สู้ๆ Baby Monster ชิกิต้าเป็นเหมือนสีสันของวง เหมือนเป็นเด็กน้อยที่มีแต่ความสุข เป็นพลังบวก และสร้างรอยยิ้มให้กับคนรอบข้างเสมอ เพียงแค่เธอยิ้มหรือหัวเราะ เธอเป็นคนที่จะได้ไปยืนบนเวทีโลกแน่ๆ ฉันจะส่งเสียงเชียร์เธอเสมอ ตอนที่ชิกิต้าเอื้อมมือไปจับมือของภริตาหลังจากที่เธอได้รับการประกาศว่าเป็นสมาชิกคนที่ 3 ทำให้หัวใจฉันอบอุ่น คุณคงเห็นแล้วว่าเธออยากให้พวกเธอทั้งสองคนได้เดบิวต์ไปด้วยกัน สมาชิกทั้ง 7 คนสมควรได้รับตำแหน่งนี้ พวกเขาดูไม่ดีใจเลยที่ได้ยินว่าจะเดบิวต์แค่ 5 คนเท่านั้น แม้ว่า YG จะบอกว่าเขามีแผนสำหรับ ASA และ RORA ชิกิต้ายิ้มกว้างพร้อมน้ำตา เมื่อได้ยินว่าพวกเขาทั้ง 7 คนจะได้เดบิวต์ด้วยกัน นี่มันหมายถึง member ทุกคนรักกันและกันมากนะ ฉันรักชิกิต้ามากขึ้นไปอีก ตอนที่เห็นเธอแคร์ภริตา ความผูกพันของพวกเธอมันยอดเยี่ยมมากๆ ฉันหวังว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ของชิกิต้าที่จะได้ไปขึ้นโชว์ที่โคเชล่าจะเป็นจริง ฉันตื่นเต้นมากๆสำหรับการเดบิวต์สู้เพื่อ Baby Monster ยังไงแอดก็จะยืนยันคำเดิมค่ะว่า ชิกิหนูเก่งและกล้าหาญมาก กล้าที่จะฝันแม้ฝันนั้นจะยิ่งใหญ่และอีกห่างไกล แต่หนูก็ไม่หวั่นไหว แม้ว่าระหว่างทางจะต้องเจออุปสรรคมากมายให้ฝ่าฟัน แต่แอดก็เชื่อว่าความมุ่งมั่นอดทน ไม่กลัวอะไร ไม่หวั่นไหว ไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน หนูจะผ่านมันไปได้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งของหนูชิกิค่ะ และในอนาคตชิกิและผองเพื่อนเบมอนทั้ง 7 จะต้องได้ไปยืนอยู่บนเวทีโคเชล่าอย่างแน่นอน และตามสัญญาแอดก็ได้เอาข้อความจากน้องๆในตอนท้ายคลิป reaction มาให้ชมกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากพี่ RUKA เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและความรักของคุณ RORA เขียนว่า ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและมอบความรักให้เรามาโดยตลอด เรากำลังก้าวไปข้างหน้าเนื่องจากพวกเรา7/7จะวิ่งไปข้างหน้า พร้อมลายเซ็น RORA โดยน้องใช้รูปดาวแทนตัว A ในชื่อน้องด้วยนะคะ เก๋มาก ASA บอกว่า ถึงแฟนๆที่สนับสนุน ตั้งแต่วิดีโอแรกถูกปล่อยออกมา ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจฉัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะทำงานอย่างหนักเพื่อตอบแทนทุกคนในอนาคต ได้โปรดตั้งตารอเพื่อการแสดงที่ดียิ่งขึ้น รักนะคะ ส่วนน้องภริตานั้นเขียนทั้งภาษาไทยและภาษาเกาหลีเลยค่ะ โดยภาษาเกาหลีเขียนว่า ขอบคุณแรงเชียร์และการช่วยเหลือตั้งแต่ครั้งแรกของ Baby Monster ฉันจะทำให้ดีที่สุดในวันข้างหน้า รักนะคะ ส่วนในภาษาไทยเขียนว่า ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเรานะคะ หวังว่าจะได้ฟังเพลงของพวกเราเร็วๆนี้นะคะ รักค่ะ ต่อไป AHYEON เขียนว่าสำหรับแฟนๆทุกคนที่รักและ support พวกเรา ตอนนี้เบมอนมี 7 คนแล้ว สุดยอด ฉันจะกลับมาเป็นศิลปินอีกครั้ง รักพวกคุณมาก HARAM เขียนว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ HARAM นะ ฉันคิดว่าพวกเราทั้ง 7 คนสามารถเดบิวต์ได้เพราะแฟนๆ หลายคนแสดงความสนใจและความรัก ในอนาคตเราจะแสดงให้คุณเห็นสิ่งดีๆ มากมาย ดังนั้นโปรดตั้งตารอมัน ฉันรักคุณมาก และสุดท้ายเจ้าชิกิต้าน้องน้อยเขียนว่า ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราเสมอมา ฉันจะทำงานหนักและกลายเป็นชิกิต้าสุดเจ๋งของ Baby Monster I love you ขอบคุณค่ะ ยังไงแอดขอขอบคุณการแปลจาก account ใน Twitter ทุกทวิตมาก ๆ เลยนะคะ กราบค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าข้อความถึงแฟนคลับของน้องๆ มีทั้งภาษาเกาหลีไทยจีนญี่ปุ่นและอังกฤษมันไปเลยนะคะ สมกับเป็นวงที่เตรียม Go Inter สุดๆ ระดับ World Class สุดๆ และท้ายนี้แอดขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคน มาช่วยกันคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องๆเบมอนกันเยอะๆเลย โดยเฉพาะเจ้าชิกิที่เพิ่งโดนเจิมไป มาเม้นให้น้องๆอ่านแล้วหัวใจพองโต ให้เบมอนรู้สึกฮึกเหิมและมีพลังที่สุดไปเลยสำหรับวันนี้แอนลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายฝากด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย